สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับแบ่งปันความรู้เรื่องพระเครื่องนะครับ วันนี้เลยยกตัวอย่างเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือนะครับ จังหวัดอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่นนารายณ์ทรงเมืองนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญจะเป็นหลวงพ่อนั่งบนอาสนะ ซ้ายขวามีมังกรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระนารายณ์ปางทรงเมืองนะครับ นี่ครับ หลักการพิจารณาก็ดูไม่ยากนะครับ ก็สังเกตที่ ผิวพรรณโลหะ ความตึงความเด้ง ของตัวอักษรนะครับ เรามาลงกล้องกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ พยายามจดจำใบหน้าให้ดีนะครับ ลูกตาหลวงพ่อจะต้องเด้งๆแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ ดูพื้นผิวให้ เรียบตึง นะครับ ตัวอักษรจะต้องเด้งๆทุกตัวนะครับ ไม่มีตัวไหนบี้ลงไปนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพรหม นี่ด้านหน้าเป็นมังกรก็ต้องดูให้เด้งๆนะครับ รายละเอียดจะชัดมาก นูนขึ้นมาชัดมาก นี่ครับ เกล็ดมังกรก็จะเด้ง มากนะครับ ตามพื้นผิวนี่ตึงมาก ไม่มีส่วนไหนไม่ตึงเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ทั้งสองฝั่ง เดิมๆเลยนะครับ ขี้เบ้ายังอยู่เลยนะครับ ผงๆเนี่ยทำให้เป็นหลักการพิจารณา ให้ดู ได้ไม่ยากนะครับ มาเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นารายณ์ทรงเมือง สังเกตที่ตัวอักษรให้ดีนะครับ ตัวอักษรด้านบนนะครับ จะเด้งๆชัดเจนแบบนี้นะครับ ต้องไม่บี้ไม่แบน ลงไปนะครับ นี่นารายณ์ทรงเมือง นี่ครับ นี่มังกรจะเด้งมากเลยนะครับ สวย สวยงาม กงเกตเป็นศิลปะที่สวยงามจริงครับ พระนารายณ์ ครับ ดูใบหู ดูรูหูให้ชัดเจนนะครับ ว่าต้องเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูข้างกันบ้าง ข้างก็เป็นตัดแบบครึ่งใบนะครับ ทั่วทั้งเหรียญเลย นี่ครับ นี่ตั้งแต่ด้านบนเลย ครึ่งใบ ไม่ใช่แบบตัดแบบปืดเดียวนะครับ นี่ครึ่งใบหลักการพิจารณานะครับ ดูรอยหยักของขอบตัดที่ดีนะครับ ต้องเป็นหยักๆแบบนี้นะครับ นี่ ผิวนี่เดิมจัดๆเลยไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลย นี่ ครึ่งใบนะครับ โดยรอบ เป็นหลักการพิจารณาคร่าวๆนี่ครับ นี่ครับ ต้องเป็นขั้นอย่างนี้นะครับ เป็นขยักแบบนี้ ประกอบการพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ ดูไม่ยากนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่น ของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือที่ว่ามีประสบการณ์มากมายนะครับ เป็นรุ่นนี้ นารายณ์ทรงเมืองนะครับ เหรียญกำลังดีแล้วครับ กำลังขนาดกำลังพอดี องค์นี้สวย มีประหลอดด้วยครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง เดิมๆเลย วันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้ กับเหรียญ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รุ่นนารายณ์ทรงเมืองนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ รบกวนกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ